Hey, at least I'm breathing.
ตอนนี้ค่ะก็ตี 4กว่านะคะ ออกมาส่งป๊าป่าไปทำงานค่ะ ปกติทุกวันท้องฟ้าจะมืดสนิทนะคะ แต่วันนี้แบบแสงจันทร์สว่างมากๆค่ะ
Waiting for a reason to laugh, to sing. 'Cause I've been spending all my time to figure out just how. I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up must come down. Yes, what goes up finally must come down. Hey, at last I'm standing. I know it could be worse. I know we could be broken, we could be crushed. And every word I've spoken could have been my last to you. Instead of spending all my time to figure why you're gone, I've come to this conclusion.
ดราม่ากันแต่เช้าเลยค่ะ ลิคุเขาแบบไม่ถูกใจในทรงผม มีการร้องไห้เสียใจไม่อยากไปโรงเรียนในทรงผมนี้ ปลอบกันอยู่นาน <laughs>
Yes, what goes up finally will come down.
'Cause what goes up will come down. Yes, what goes up will come down. What goes up will come down. Yes, what goes up finally will come down. Hey, at least.
อันนี้นะคะลีนะทำไว้เมื่อวานค่ะ มันแห้งแล้วนะคะ เราจะลองแกะดูว่ามันจะเป็นแบบสติกเกอร์เหมือนที่เขาว่าหรือเปล่าอ่ะเชิญค่ะลีนะแกะได้
じゃあどこから。
ต้องค่อยๆนะ ค่อยๆเลยลูก
取れなそうだよ。
<coughs> ทำได้ป่ะเนี่ย
やだ。
ให้มาทำไหม
なんだっけ。
มาทำให้มา
取れなそうだ。
เขาบอกว่ามันแกะได้อะลูก
なんか、
มันก็ต้องแกะได้สิ
いや、なんか
มันเกิดปัญหาค่ะ คือตรงเนี้ยมันไม่ติดกัน ก็เลยว่าเดี๋ยวเราต้องเอากาวมาแปะก่อนนะคะ เราถึงจะมาแกะได้เนี่ย ด้านล่างนี่พอได้แล้วค่ะ แต่ข้างบนเนี่ยสิ เดี๋ยวต้องขอใช้เวลาในการแกะ
Went wrong. But what goes up must come down. Yes, what goes up finally must come down. Hey, at last I'm standing.
ねえ、スマホ濡れる。
I know it could be worse. I know it could be broken. We could be crushed. And every word I've spoken could have been.
เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ มีก็มาเริ่มทำงานค่ะ ร้าน japanbb ก็คือขายทุกอย่างในญี่ปุ่นนะคะ ก็จะไม่มีแคตตาล็อกไม่มีอะไรให้เลือกนะคะ เพราะว่าสามารถกดสั่งได้จากทุกเว็บอะค่ะ ถ้ามีรูปหรือมีอะไรก็แบบส่งมาสอบถามได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่บ้านเขาจะมาทำงานนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปรับที่สถานีค่ะ เพราะว่าเขาโทรมาบอกว่าเขาจะขับรถมาเองนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะนั่งรอ
Yes, what goes up finally will come down.
เตรียมอุปกรณ์ให้แม่บ้านเรียบร้อยค่ะ นี่เขามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานไปง่วงไปนะคะ ก็เลยพักกินขนมกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นขนมโปเตโต้แบบบางๆนะคะ มาดูว่าบางยังไง ถุงนะคะ เป็นแบบกินไม่หมดก็สามารถปิดกินได้ใหม่นะคะ แต่ด้วยปริมาณแค่ 42 กรัมนี่ แป๊บเดียวก็น่าจะหมดนะคะ ไม่ต้องใช้ถุงอย่างนี้ก็ได้มั้ง ก็บางค่ะ แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกเป็นแบบโปเตโต้ธรรมดา ไม่ค่อยมีความแตกต่างกับที่แบบขายทั่วไป อันนี้คือธรรมดามาก ประมาณแบบไม่ต้องบางก็ได้ ธรรมดา แม่บ้านเขาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็สวยงามสะอาดค่ะ ดีใจมาก พื้นบ้านแบบ โอ้โห เดินแล้วก็แบบลื่นปลื้ดๆ คือถ้ามันไม่ถูพื้นนะคะ ถ้าอากาศมันชื้นนิดนึงพื้นจะแบบเหนียวๆเลยค่ะ อันนี้คือแบบโอเค เขาก็แบบเช็ดทุกสิ่ง ในส่วนของแบบห้องน้ำอ่างอาบน้ำนี่เขาก็ทำแบบดีอะค่ะ สะอาดเหมือนเดิม เพราะว่าเอาจริงๆห้องน้ำนี่บีแบบไม่ได้ล้างเลย ขอบหน้าต่างที่เราไม่เคยจะปัดเช็ดถูนะคะ เขาก็แบบทำให้หมดค่ะ ทุกซอกทุกมุม เนี่ยค่ะ รอยตามผนังนะคะ มันจะแบบมีรอยเปื้อนๆแบบแมวเมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบเช็ดออกหมดเลยอะค่ะ ดูค่ะ มันจะสะอาดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือค่าจ้างเขาคิดแบบไม่แพงเลย ชั่วโมงละ 1,500 เยนหรือประมาณ 500 บาทค่ะ แล้วก็เขาคิดค่ารถค่าน้ำมันเขาถูกมาก บ้านเขาขับรถมา 1 ชั่วโมงเขาคิด 150 บาท บอกโอ้ตายแล้วอยากให้เขาเพิ่มมาก เขาบอกไม่เป็นไร ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเขาก็ทำแบบสะอาดสดใสเชียว ฝุ่นที่อยู่ตามชั้นต่างๆก็เขาก็เช็ดออกให้นะคะ
I know it could be worse. I know it could be broken, we could be crushed. And every word I've spoken could have Been my last to you. Instead of
できな方がよかった。
นี่นะมือโดนอะไรนะลูกกรรไกรใช่ไหมคะ วันหลังหนูต้องแบบทำดีๆนะอย่าให้โดนมือ
ハサミない。包丁だって。ハサミだよ。
อ๋อกรรไกรน้องเขาโดนกรรไกร นี่ลินะเกิดเดือนกันยาก็คือเดือนนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมี งานวันเกิดให้เด็กๆที่เกิดเดือนนี้ค่ะนี่ก็เขียนว่าอาเบะลินะจังอายุ6 ขวบ
だってもうだよ。
อันนี้เป็นของขวัญที่โรงเรียนเขาให้มานะคะอ่ะลองแกะดูสิลูก อ่ะแล้วหนูก็จะกินไอซ์อ่ะ ทิชชู่ละอ่ะ ทิชชู่ลายเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักเนาะอุ๊ยเขารู้ได้ไงเนี่ยว่าลีนาชอบตัวซูมิโกะ นี่แล้วก็เป็นตัว
もういい。
ซูมิโกะทิชชู่ นี่ได้เป็นผ้าลายซูมิโกะน่ารักมากเลย เป็นการ์ดเนาะรูปมือหนูใช่ไหมคะหนูตอนเอาไว้ดูว่าตอนหนูอายุ6ขวบหนูมือเท่านี้ไหนดูซิข้างในเป็นยังไงบ้างการ์ดที่เซนเซคือคุณครูให้มานะคะ ทาดา ก็เป็นรูปเซนเซกับนินะนะคะ ก็มีข้อความที่เซนเซเขาเขียนอวยพรให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเขียนว่านินะชอบอะไร ชอบบูโดก็คือองุ่น แล้วก็โตขึ้นอยากทำร้านเค้ก แล้วก็น้ำหนักส่วนสูง งานวันเกิดในแต่ละเดือนที่โรงเรียนเขาจัดให้เด็กๆอะค่ะมันจะเป็นแบบว่าไม่เหมือนที่เมืองไทยนะที่แบบผู้ปกครองจะแบบ เอาเค้กไปเป่าที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันจะแบบดูไม่เท่าเทียมค่ะบางคนแบบเขาไม่มีเค้กมาเขาก็จะคิดได้เนาะแบบทำไมเราไม่มีอะไรเงี้ยแต่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ให้ทำแบบนั้นเขาจะจัดให้ทุกคนที่เกิดในเดือนนั้นๆทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเท่าเทียมกันหมดเลยเด็กๆก็จะได้อวยพรวันเกิดให้เพื่อนด้วยนะคะ ซึ่งบางโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเก่าที่เคยอยู่ค่ะเขาก็จะให้ผู้ปกครองไปวันนี้ด้วยนะคะเพื่อไปดูว่าเด็กๆของเราเนี่ยโตกันขนาดไหนแล้ว แล้วก็จะมีงานกิจกรรมให้ออกมาร้องเพลงแล้วก็ร้อง Happy Birthday ให้ทั้งโรงเรียนค่ะ มารุ มารุครับ มารุครับ มองอะไรอยู่ครับ มารุคุงนะคะ เป็นแมว exotic ค่ะ ขนสั้นนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบหน้ามูทูมูทู เป็นเรียกว่าเป็นแมวเปอร์เซีย แต่เป็นแมวเปอร์เซียที่ขนสั้นนั่นเองค่ะ คือจะเป็นเด็กที่อ้วนที่สุดในบ้านนะคะ ดูจาก ขนาดของหุ่นได้ มารุเนี่ยเขาเป็นน้องแท้ๆของลูมินะคะ แต่คนละแม่เฉยๆค่ะ มาจากที่เดียวกัน คือพอดีช่วงนั้นคุยกับ breeder ที่ไปซื้อลูมิ เขาบอกว่าก็ถามเขาว่ามีแบบขนสั้นเด็กผู้ชายไหมสีอ่อนๆ เขาบอกโอ้ยมีพอดีเลยเป็นเด็กมารุเนี่ย มีก็เลยรีบไปดูทันที พอไปดูเสร็จก็ตกลงพากลับบ้านมันนั้นเลยค่ะ คือตอนนั้นยังเป็นแมวตัวเล็กๆที่แบบ หน้ามอมๆ เขาไม่ค่อยดูแล <laughs> เขาไม่ค่อยเช็ดตาเช็ดอะไรให้ ก็แบบน้ำตาไหลพรากๆ ไอ้น้องมารุเนี่ยค่ะ แบบเหมือนแบบ คือจริงๆ ฟาร์มนั้นเขาก็ดูแลแมวไม่ค่อยดี แมวดูสกปรก แต่เราก็ชอบมารุแล้ว เราก็เลย พากลับบ้าน ก็ส่งรูปไปให้ป้าป่าดู ป้าป่านี่จะพามารุกลับบ้านแล้วนะ ป้าป่าก็บอก ดีเหรอ ทำไมตาแบบโอ๊ยแฉะมาก ก็พามาจนได้ค่ะ คือเขาจะมีปัญหาที่ตาค่ะ เพราะว่าแมวพันธุ์นี้มันเป็นแมวที่แบบน้ำตาเยอะมาก เช็ดตากันไม่หวาดไม่ไหวทุกวันนะคะ หนูเอ้ยหนูหันหน้าหันตามานี่หน่อยสิลูกขา มัวแต่มองข้างนอกกระจก หืม เราจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเขานะคะ เพราะเขากำลังสนใจของข้างนอกหน้าต่างอยู่ค่ะ มารุ ลูก ลูกคะ ลูก นิสัยมารุเขาจะเป็นแบบ เรียกว่าแมวอื่นๆค่ะ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่อะไรทั้งนั้น ฉันจะอยู่ของฉันแบบเงียบๆนิ่งๆคนเดียว แต่เขาเป็นแมวขี้อ้อนนะคะ อ้อนเฉพาะกับเลโอ คือตั้งแต่เด็กๆเลยมารุเนี่ยจะชอบเลโอมาก เลโออยู่ตรงไหนเขาจะไปอยู่ตรงนั้น เลโอนั่งทำการบ้าน เขาก็จะไปนอนทับกันบ้าน เรียกว่าทั้งบ้านเนี้ยมารุจะชอบเลโอที่สุดจากที่ดูแล้ว อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ มารุเนี่ยนะคะ หน้าเขาจริงๆเนี่ยไม่ได้มาตรฐานของ <laughs> exotic ที่แท้จริงนะคะ คือเนี่ยดูจมูก จมูกเขาจะต่ำกว่าตาค่ะ จริงๆแล้วการเป็น exotic มันจะต้องให้ตาแล้วก็จมูกเป็นแนวเดียวกันไปเลยนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นลักษณะที่ดี แต่ว่าเราไม่ได้ให้น้องเขามาเป็นพ่อพันธุ์แบบอะไรให้เลี้ยงเล่น แล้วก็เป็นเกรดเลี้ยงเล่นก็ยังไงก็ได้ค่ะ น่ารักก็พอแล้ว เนี่ยค่ะเป็นเด็กขี้อ้อน แล้วก็ขนมารุนี่ หนามาก ร่วงเยอะมาก นี่แบบว่าแปรงขนยังไงก็จะร่วงค่ะ ดูค่ะ ความขนหนาของเขา คือยังไม่ได้แปรงขนมาหลายวันแล้ว เป็นสัปดาห์แล้วมั้ง ก็เลยกลายเป็นขนแบบนี้นะคะ เราอย่าได้ใส่ใจไป
'Cause I've been spending all my time to
มารู้ครับ เนี่ยค่ะ อุ้มได้กอดได้ทำอะไรก็ได้นะคะ
I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up must come down. Yes, what goes up finally must come down.
なんでレオは、今日、剣士の家に行く。で、6時ね。まだ大丈夫だから。もう明日って雨？
ไม่นะ
明日って雨？
น่าจะไม่ป้าไม่รู้อ่ะ
雨じゃないの？雨じゃないの？
Broken, we could be crushed.
暗くて暑い。
And every word I've spoken could have been my last to you. Instead of
いいの？
ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะเมลมาบอกว่าจะมีอุนโดไกมีกีฬาสีไหม
でもなんか、雨は100%？
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู
違う、今見た方がいい。
ทำไมอ่ะ
早く。
เลโอมาม่ากับนีนะจะไปซื้อแม็กกันนะ โอเค แล้วเลโอไปบ้านเพื่อนใช่ไหม
もう終わる。
ฮะ
終わった。
เดี๋ยวเลโอไปบ้านเพื่อนใช่ไหมลูก
水筒持ってった方がいい。
เอาไปด้วยก็ได้ เผื่อบ้านเพื่อนเขาเดี๋ยวหนูหิวน้ำไง แล้วก็หนูกลับมาตอน6 โมงนะ แล้วหนูกลับมาค่อยกินข้าวนะ มาม่าไปแล้ว
でも一人でいいの？
เก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยไปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวหนูกลับมานะ ตอน6 โมง โอเค ลิคุมาม่าไปก่อนนะ หนูอาบน้ำให้เรียบร้อยนะ แล้วรออยู่บ้าน ฮะ โอเคไหมครับ โอเค
Yes, what goes up finally will come down.
ตอนนี้อยู่ที่โฮมเซ็นเตอร์นะคะ จะมาซื้อกระดาษลังค่ะ มากับลินา2คนนะ
それもないる。
Home Center ก็ตามชื่อนะคะ มีขายของทุกอย่างที่เกี่ยวกับภายในบ้านนะคะ อันนี้ก็มีขายผักกันนะคะ
Been looking for a sweet song, a sign of spring. Waiting for a reason to laugh, to sing. 'Cause I've been spending all my time to figure out just how. I've been spending way too many thoughts.
เอ๊ะ อ้าว ไม่ใช่ลูก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันกล่องใส่ผัก ไม่ใช่ ไปที่อื่นกัน
まだ写真ってないよ。ないよ。
นี่ไงลูก เดี๋ยวเราซื้อลังไซส์รองใหญ่ ไซส์ใหญ่เรามีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไซส์นี้
Hey, at last I'm standing. I know it could be worse. I know it could be broken. We could.
มาอีออนกันต่อนะคะ เดี๋ยวซื้อของนิดนึงแล้วก็ซื้อแม็กค่ะ วันนี้วันอังคารไปเรียนคุมงเราก็ต้องกินแม็กนะ
My last to you. Instead of spending all my time to figure why you're gone, I've come to this conclusion in the end, what's done is done. 'Cause what goes up will come down. Yes, what goes up finally will come down.
นี่นะหนูดูของหนูด้วยแล้วก็ของนิโคด้วยลูก ซื้อแปรงสีฟันอันใหม่เลยลูก ใช่ค่ะเลือกเอานะ เอาแบบ6 ขวบขึ้นไปนะลูก
Will come down. Yes, what goes up will come down. What goes up Will come down. Yes, what goes up finally will come down.
ดีนะเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วอะเนาะน่ารักขึ้นมาหน่อยโอเคเดี๋ยวเลือกคิตตี้กัน
I know it took a while. Been looking for
เดี๋ยวเราซื้ออาหารให้ป้าป่าที่ร้านนี้นะคะ
お待ちどおさまです。
ありがとうございます
こちらになりますね。はい、ありがとうございます。300g のご飯お盛りになります。
อาหารป้าป่าได้เรียบร้อยค่ะ
Figure out just how. I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up
ไปลูกขึ้นรถลูกเดี๋ยวไปคุมงไปขึ้นรถแล้วฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่
あ、見えんの？見せて、見せて。光って見える？
must come down. Hey, at last I'm standing.
ส่งเด็กที่คุมงเรียบร้อยค่ะทีนี้มีก็กลับมาทำงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมส่งของแล้วค่ะ ก็แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
Could be crushed. And every word I've spoken could have been my last to you. Instead of spending all my time.